สวัสดีครับ โรนะครับ วันนี้จะไปเจียงใหม่นะครับ เพราะว่าเฮามีเทศกาลหนึ่งที่เฮาไปทุกปีเลยก็คือการใส่ขันดอกเสาอินทขิลนะครับ เพราะเฮาจะไปบูชาเสาอินทขิล เฮาเป็นแบบไหว้เสาเมืองเจียงใหม่จะเอี้ย เพราะเฮาไปทุกปีเลย ซึ่งคลิปนี้เฮาก็จะปาไปเจียงใหม่ และเฮาก็จะมีแหมหลายตี้มากตี้เฮาจะไปนะครับ แล้วเฮาก็ยังบ่เกยไปเตื้อ ถึงเฮาจะไปเจียงใหม่มันมากๆ แต่เฮาก็ยังบ่เกยไป อาจจะทำเป็นคลิปย่อยๆ จากหลายๆสถานตี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ บ่ใจ้คลิปนี้ ทริปนี้ เฮาก็จะบ่ได้มีแครอทไปตวย เฮาก็จะบ่ได้มีแครอทไปตวย เพราะว่าแครอทเป็นน้องน้อย เพราะสมมุติถ้าเอาขึ้นเครื่องสิก็แครอทก็จะโดนยับ เฮาก็เลยบ่ได้เอาแครอทไป แครอทก็จะต้องอยู่เฝ้าห้องนะครับ แบบ <laughs> อันนี้ของเฮาไปเลย คือตอนเนี้ย วันนี้นะครับ เฮาก็จะขึ้นเครื่องประมาณ 12 โมง เครื่องออกประมาณ 12 โมงอะ แต่ตอนเนี้ยเที่ยงคืนเกิ่ง เสร็จ เฮายังบ่ได้หยังเลย เฮาแบบบ่ได้เตรียมครัว เตรียมข้าวเตรียมของสักอย่าง คืออะหยัง เพราะว่าเฮาอะซักผ้าตั้งแต่เมื่อเจ๊าวันนี้ละ ซักไปแล้วเฮาก็เอาไปตาก พอเอาไปตากปุ๊บ ฝนตก ผ้าก็บ่แห้ง คือเฮาบ่ฮู้จะเยียะจะใดอะ เฮาก็เลยแบบไปซัก เพราะเฮาก็เตรียมครัวบ่ได้ จัดกระเป๋าก็บ่ได้ ก็เลยต้องแบบเอาไปใส่เครื่องเพื่อเอาไปอบ แล้วตอนเนี้ยเฮาก็ไปอบผึ่งมาเสร็จ แล้วก็เลยเอาไปผึ่งนะครับ แล้ววันพูกเมื่อเจ๊าเฮาก็ตื่นมาจัดกระเป๋านะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาต้องไปนอนก่อน บ๊ายบาย แครอท บ๊ายบาย ตอนนี้เฮาก็อยู่ตี้สนามบินแล้วนะครับ เฮาก็จะไปตี้เกต เพราะว่าเฮาจะขึ้นเครื่องบิน ซึ่งเกตเฮาอยู่ตี้ 51 มันไก๋มาก มันโคตรไก๋เลย นี่เฮาก็อยู่ตี้เกตนะครับ เฮาก็จะต้องรอเขาฮ้องขึ้นเครื่อง ซึ่งตอนนี้ยังบ่มีอะหยังเกิดขึ้น ตอนนี้เฮาก็มาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ เพราะว่าแล้วคนนักมาก ตอนแรกนึกว่าคนบ่นัก คือคนโคตรนักอะ คือแบบ โห ลู่กันเข้าสุดๆ กว่าจะได้ขึ้นเครื่อง เมินมาก ตอนนี้กี่โมงละ 11 โมง 44 ตอนแรกบอกว่าได้ขึ้นเครื่อง 11 โมง 20 11 โมง 44 เพราะว่าคนนักมาก และอยู่โซนตี้ 3 ตวย ก็เลยแบบได้ฮ้องลูนสุด นี่เฮาก็ถึงเจียงใหม่แล้วนะครับ เฮาลงเครื่องบิน แต่เฮาบ่ได้ถ่ายหยังสักอย่าง เพราะว่าคนนักมากๆ แล้วเจียงใหม่ฮ้อน โคตรๆ ฮ้อน ขนาดอะ ฮ้อนแบบโคตรฮ้อน แล้วตอนนี้เฮาก็จะรอรถนะครับ เพราะเฮาเพิ่งห้องรถไป แล้วเฮาก็จะต้องไปตี้ร้าน ร้านอะหยังก่อ ร้าน ไปเอาเสื้อตี้ร้านวศินนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ตี้ร้านวศินนะครับ เพราะว่าวันนี้เฮาจะต้องมาเอาเสื้อตี้ร้านนี้ เพราะวันพูกเฮาจะไปงานอินทขิลนะครับ ตอนนี้เฮาก็รอปี้วศินอยู่ตี้ข้างร้าน นี่คือร้านของปี้เขา คือร้านปี้เขาจะทำเสื้อเป็นเกี่ยวกับแบบแนวล้านนา ซึ่งมันงามมาก แล้วเฮาก็ใส่บ่อยมากๆ เฮาถ่ายแบบลง IG ลง TikTok อย่างจะอย่างคือแบบบ่อยมากๆ ไอติมได้ ถ้าปี้ขาย ปี้ขายผืนเต้าใดเนี่ย หรือว่าแล้วแต่ลูกค้า
อันนี้ประมาณ 80,000 ครับ ผืน ได้ อย่างนี้เป็นแบบ อันนี้จะเป็นตีนจกน่านเนาะ วิเศษน่าน นี่จะเป็นผืนตี้ใหม่ดาวิกาใส่ไง
ตอนนี้เฮาก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตี้พัก นั่นก็คือห้องของเฮานะครับ นี่ ห้องแบบโคตรงามเลยอะ มันเป็นแบบเหมือนคุ้มหลวง เนี่ย เฮากำลังจะนอนใช่ก่อ แล้วก็น้ำมันก็ตกมาซะเนี่ย แล้วดูปื้นดิ เปียะหมด คือตอนเนี้ยเฮากำลังจะย้ายห้อง เพราะว่าน้ำแอร์มันหยด แล้วก็โรงแรมก็เลยขอให้เฮาย้ายห้องนะครับ เพราะว่าเฮาใจ๊แอร์บ่ได้ เพราะถ้าเฮาเปิดแอร์มันก็จะมีน้ำตกลงมา เฮาก็เลยต้องย้ายห้อง เดี๋ยวเฮาจะย้ายไปจั้น 1 อันนี้เฮาอยู่จั้น 2 นะครับ นี่คือห้องใหม่เฮา
ว้าว
โห นี่คือห้องใหม่นะครับ มีซิงค์ล้างจานด้วย นี่ห้องใหม่เฮา เพราะว่าห้องเก่าอะ น้ำมันหยด นี่เฮาจะมารีวิวของตี้ได้จากร้านวศินนะครับ เป็นกระเป๋า อันนี้น่าฮักมาก เฮาก็มีชุดตี้จะเอาไปใส่ขันดอกงานอินทขิลวันพูกตวย ซึ่งเฮาก็ยังเลือกอยู่ว่าเฮาจะใส่ชุดไหนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเฮาจะเอาออกมาให้ดูก่อน อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้คือเสื้อไตนะครับ เป็นเสื้อไตใหญ่ ซึ่งชอบเสื้อไตใหญ่มากๆ เพราะว่าแบบมันงามอะ แล้วทรงมันก็แบบเสริมให้เฮาดูแบบดูดีตวย อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ แหมเสื้อนึ่งจะเป็นเสื้อ อันเป็นเสื้อลื้อ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็แบบ อันนี้น่าฮักมาก เห็นไหม ถ้าใส่เสื้อลื้อมันก็เท่นะ มันก็น่าฮัก มันก็แหมสไตล์นึ่ง หรือเฮาจะใส่อันนี้ดีวะ มันเท่อะ นี่แล้วกระเป๋าเนี่ยน่าฮักมาก ข้างในจะมีแหมชั้นนึ่งเป๋นจะเยียะ เอาไว้ใส่ของได้ ก็น่าฮัก มันมีความทันสมัย แล้วก็วัยรุ่นสามารถถือได้ อย่างจะเยียะแบบ มันก็เข้ากับยุคสมัยเฮาตวย มาหันกั๋นนี่ คลิปนี้ก็จบแค่เต้าอี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะมาเยียะเป๋น EP อื่นตวย EP นี้ก็ถือว่าเป๋นก๋านเดินทาง แล้วก็มีไปเอาเสื้อมาโรงแรมอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยว EP อื่นเฮาก็จะปาไปในอย่างอื่นนะครับ EP หน้าอาจจะเป๋นใส่ขันดอกอินทขิล เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจะต้องไปใส่ขันดอกอินทขิลนะครับ ก็ฝากติดตามกั๋นตวยนะครับ ก็ไปเต้าอี้แล้ว เพราะว่าจะไปอาบน้ำ คือกำลังตื่น ไปแล้วครับ สวัสดีนะครับ
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. That's the way every day goes. Every time.